เศรษฐกิจแบบนี้จะลงทุนอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบค่ะ เรารู้ดีว่าการลงทุนแบบเงินก้อนมีค่า คุณต้องมั่นใจว่าการลงทุนของคุณสามารถต่อยอดและสร้างรายได้ในระยะยาวค่ะ วันนี้เราขอเสนอธุรกิจที่ตอบโจทย์ คนที่กำลังมองหาความมั่นคง และสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรค่ะ ธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ความสะดวกของคนในพื้นที่ รายได้สม่ำเสมอ เพราะคนยังต้องใช้บริการในชีวิตประจำวัน ดูแลง่าย ไม่ซับซ้อน และไม่ต้องจ้างพนักงาน มีทีมงานดูแลมืออาชีพตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบริการหลังการขาย และเรามีระบบแฟรนไชส์ทำให้คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีค่ะ และวันนี้เราและทีมก็อยู่กันที่ตำบลจากวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ มาฟังความคิดเห็นและมาสัมภาษณ์ผู้ลงทุนกันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับผู้ลงทุนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นอยากให้กะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่ออาชีพปกติทำอะไรบ้าง
ชื่อนี่ nama saya Diani Yamar อาชีพนี่เปิดร้านขายเสื้อผ้าขายผ้าคลุมแต่อยู่ที่รามันนะคะ
กะชื่อกะเดียนี้นะคะ เปิดอาชีพของกะคือเปิดร้านขายเสื้อผ้าย่อ
ขายเสื้อผ้าขายผ้าคลุม
อยากให้กะเล่านิดนึงนะคะ จุดเริ่มต้นของการเปิดธุรกิจซักผ้าหยอดเหรียญมาจากอะไร
เมื่อว่าประทัง3 ปีที่แล้วอ่ะกะนี่ได้มีโอกาสกีรีวิวกะอยู่ก็แบบตัวกีรีวิวซักสบายนี่อยู่ก็อะไรlepas tu 3 ปีที่แล้วnak ya lama jarak lama lepas tu boklet tu แต่ก่อนtu tak ada modal lah bo ada modal ke rasa nak buat ธุรกิจkaroที่แบบtak kena ยุ่งยากtak kenaแบบ tak kena tungguแบบtu ก็เลยตอบโจทย์atau ha kita buat ซักสบายไว้sebab atau neng kita tak kena ลงทุนก็เดียวlepas tu apa orang panggil apa boleh nak makan seumur lepas tu yang kedua tak nak orang tunggu. Ah, tu yang ketiga habis tak buat diri sebab apa bila kita buat diri tu ya masalah banyak dah. Dengan gapo orang panggil apa โครงสร้างdia tak yangok dah sebab kita ไม่มีแบบ lepas tu gapo alat-alat gapo tu อาจจะไม่ได้เท่านี้แหละ Lepas tu ราคา boy kita buat diri dengan hok sudah ni kauแบบบางทีmurah hok ni lagiแบบtuความคิดเห็นส่วนตัวlah bawaแบบtu sebab atau ในระยะเวลาhok buat tu sudah sekaligus tuคือtak nak sakit kepala pergi cari แบบ besi pergi cari batu pergi cari apa dakแบบtu
เออยอ คือ ต้นทุน มันจะแพงขึ้นใช่ไหม
dah. Ha ใช่ dah. Kalau misalnyaแบบtu jadi เสียเวลาkita so dah. Lepas tu jadi kita kena duk cari, kena duk cari ในช่าง
ยอ
Haแบบtu niก็คือ beli ทางระบบapa sudah
ครบจบ
okey ครบจบรอรับรอเปิดอย่างเดียวแบบ tu.
โอเคก็คือเมื่อหลายปีที่แล้วกะเคยมารีวิวร้านของเรา จากวันนั้นกลายเป็นผู้รีวิวตอนนี้กลายเป็นผู้ลงทุนไปแล้ว คือดีใจมากๆค่ะก็ก่อนที่กะจะ ลงทุนในธุรกิจซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยกะมีการวางแผนเรื่องทำเลอะไรยังไงคะ
อ๋อทำเลtu yang penting lah nak atau ที่นี่นี่yaเป็น
Ya.
orang panggil apa ya di tanah kosong lah buat tanah kosong lepas tu ya tepi batah lah tu ก็เลยนับ
Ya, ที่ดิน
atau oh kalau buka ซักสบายนี่อาจจะตอบโจทย์ bagi le kampung sebab atau orang luar ke mai basuh jauh-jauh lah, tapi le kampung hok kak duduk ni sebenarnya yang ไม่มีเครื่องแบบ orang panggil apa ada juga lah tapi tak ada banyak, lepas tu tak adaแบบ setengah ke apa mari tepak tu dah tak kena lagi tu pecah duit ha tu tak kena pergi cari sabun ke apa sebab atas sini ni ada belaka tu lelaki tu dah ya ada dengan ตู้
อ่า
แลกเหรียญ ha
ตู้แลกเหรียญตู้จำหน่ายน้ำยา
ตู้จำหน่ายน้ำยา jadi จบครบdah. Lepas tu oh ทำเลni ya penting juga dah sini ni.
แพ็กเกจที่กะเลือกเป็นแพ็กเกจขนาดไหนคะ
Hok ni ni เป็นแพ็กเกจขนาดไซส์ M+ ได้ M บวกเนาะ atau ขนาดมาตรฐานได้โอเคแบบตัว sebab atau ด้วยราคาก็
อืม
tak ada mahal sangatแบบตัวha, lepas tu เครื่องเยอะก็ได้หลายตัวแบบตัว งบประมาณhok ni ni kalau ตามแพ็กเกจเยอะประมาณ 317,990 dah.
990ใช่ไหมคะ
Lepas tu hok kak ni tambah selagi tu เครื่องกรองน้ำ
ก็คือแถวนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องน้ำก็เลยเพิ่มเครื่องกรองน้ำอีกหนึ่งเครื่องกะอยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีเงินก้อนอยู่แล้วมาลงทุนในธุรกิจนี้ที่สนใจลงทุนในธุรกิจนี้หน่อยค่ะ
tu. ใช่ เลย อ๋อ Nak atau อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ bagi orang ที่มีเงินก้อนdia ada duit stok lepas tuแบบอยากจะต่อยอดแบบตัวฮะตัวduit itu jadi boleh makan lepas tu boleh กำไร panggil apa boleh ต่อยอดhok duit duk toko taruh toko dah ha แนะนำlah bagi orang hok มีพื้นที่มีทำเล lepas tu ada มีเงิน ada duit toko dah แนะนำni ลงทุนซักสบาย lepas tu แนะนำ selagi แนะนำni beli franchise ครบจบ tak kena sakit kepala dah sebab atau kalau tak beli franchise no ya atau ภายใน1เดือนtu tak sudah lagi. Ha tu dah ใครที่สนใจtu แนะนำlah franchise ni แนะนำมากๆเลยบริการหลังการขายก็ดีdah ada ปัญหา gopo tu boleh โทร dah mai baik selalu แถม ada กล้องวงจรปิด lagi dah piyo duk no ya atau กันขโมยปัญหาhok luluh tu ทางแบรนด์yo tu เก็บ mari วิเคราะห์ tak ada ปัญหา mudah-mudahan atau orang ลงทุนtu คือตอบโจทย์มากๆlah bagi orang ada duit toko.
ก็คือกะแนะนำให้ลงทุนกับแฟรนไชส์ของเราเพราะว่ามีบริการหลังการขายมาที่เดียวก็คือครบทุกอย่างค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณกะมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ทางแบรนด์ของเราก็ขออวยพรให้ธุรกิจของกะเติบโตราบรื่นแล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆนะคะ
Terima kasih.
ถ้าคุณมีเงินทุนหนึ่งก้อนและกำลังมองหาธุรกิจที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ลองมาพูดคุยกับเราก่อนค่ะ